เท่าไหร่นะหมื่นสองหมื่นสองหมื่นประมาณนั้นแหละครับ
พี่ว่ามันก็เกินหมื่นอยู่นะ แอบแม่แต่งไว้เนี่ย หรือแอบพ่อแต่งเอาแน่ๆเปิดเผยมาเปิดเผยมา
เฮ้ยใจเย็น ก็ประมาณนี่แหละเกือบเกือบห้าหมื่นนะครับ
เกือบเกือบห้าหมื่นโอเค สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับช่อง Man Racing นะครับผม วันนี้เราจะพามารีวิว Cbr หกห้าศูนย์ เอฟ ของน้องเวฟนะครับ น้องเดินทางมาจากบัวใหญ่นะครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เดินทางมาจากบัวใหญ่เพื่อมาให้เรารีวิวในเมืองชัยภูมิกันนะครับผม มาไกลมาก หกสิบกว่าโลใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอเควันนี้
กิโล เกือบเกือบเจ็ดสิบ
อยาก หกสิบเกือบเจ็ดสิบนะครับ มาไกลมากๆเลยนะครับผม โอ้โห คันนี้เป็น หกห้าศูนย์ ที่แต่งเต็มที่สุดในบัวใหญ่ใช่ไหมครับ
ครับ
โอ้โห แต่งเต็มจริงๆ เดี๋ยวเรามาดูรอบคันกัน เดี๋ยวเดินวนให้ดู อ่า เป็นไงครับ เดี๋ยวเราจะมารีวิวข้อดีข้อเสียแล้วก็รีวิวของแต่งกันนะครับผม รีวิวน้องก่อนเลยไหมครับน้องเวฟ
โอ้ใจเย็นเอารถเลยก็ได้เอารถ
โสดไหมครับ โสดไหมโสดไหม
อืมจะสดเลยเหรอ
โสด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 
อ๋อ
ครับครับโสด แหมบักปอบ
<laughs>
<laughs> นี่นะครับ ท่อนี่เป็นอาคาปูมาเลยหรือเปล่าครับ หรือมาเป็นแค่สลิปออน
สลิป สลิปออนครับผม
โอ้โห โอเค เดี๋ยวเราจะมาถามมันก่อนเลยนะครับ ว่าทำไมน้องเวฟถึงออก Cbr หกห้าศูนย์ เอฟ คันนี้ครับ
ก็ตอนแรกกะเล็ง แซด สามร้อยแหละ แต่คือเรียกว่าไปเห็นเขาขับบ่อยช่วงนี้เขาฮิตหกห้าศูนย์ผมก็เลย
ครับผม
เออ ก็คิดว่า เออทำไมมันมันฮิตกัน แต่พอมาลองได้ยินเสียงแล้วก็ลองขับจริงๆก็สนุกครับ ก็เสียงมันโอเคดี แล้วก็น้ำหนักก็ไม่ได้หนักมากเท่าไหร่
อ๋อ ที่ออกก็เพราะเสียงแล้วก็เขาฮิตกันใช่ไหมครับ
ส่วนตัวก็ชอบครับ
อ๋อ ความชอบส่วนตัวด้วย อ๋อ เป็นรถที่สวยมากๆเลยนะครับ ปีไหนนะครับน้องเวฟ
ปีสิบเจ็ดครับผม
ปีสิบเจ็ด โอ้โห สี่ล้อนี่มันเป็นสี่ล้อเดิมไหมครับเนี่ย
สีล้อแต่งครับ
สี่ล้อแต่ง แดงน้ำเงินนะครับ สวยมาก
สไปเดอร์แมนฮะ
สไปเดอร์แมนออกเพราะว่าความชอบนะครับ ผมก็ชอบหกห้าศูนย์นะครับ แต่เห็นขับเกลื่อนมากอยากไม่เหมือนใคร เลยได้รถอะไรมาก็ไม่รู้ <laughs> โอเค เดี๋ยวเราจะมารีวิว ข้อดีข้อเสียก่อน แล้วค่อยไปของแต่งนะครับ
ข้อดี
ครับผม
ข้อดีก็ขี่สนุกครับมันเป็นหกห้าศูนย์สี่สูบเนาะ
ครับผม
เป็นสี่สูบที่ว่าเสียงมันหวาน เสียงมันเพราะ แล้วก็อัตราการเร่งมันดี
ครับผม
ตั้งแต่ช่วงเอ้ยตั้งแต่ปีสิบเจ็ดขึ้นเนี่ยเขาจะปรับแค่ว่ารอบช่วงต้นมาดีขึ้น แล้วก็กำลังเครื่องเขาก็ปรับขึ้นมาด้วย
รอบช่วงต้น ครับผม
แล้วก็บวกกับว่าเสียงที่มันพอเวลาขับผ่านก็
แฟ้วแฟ้วครับ
เข้าหู เข้าหูดีครับจะได้ไม่ด่ายิงท่อแบบ เพราะๆอะไรพวกเนี้ย
ยิ่งใส่ปลายกระป๋องนี่นะ ไม่อยากจะพูด
ใจเย็น
โอเค ก็ข้อดีประหยัดน้ำมันไหมครับคันนี้
<laughs> ประหยัดไหมก็ ถือว่าสำหรับผมนะก็ประหยัดอยู่นะครับ
อ้อเห็นที่บอกว่าคันนี้จูนมาด้วยใช่ไหมครับเว็บ
ใช่ครับจูนครับผม
นี่ขนาดจูนมาด้วยนะครับ ยังประหยัดน้ำมันขนาดนี้ประมาณยี่สิบสี่โลต่อลิตรได้นะครับ ขนาดจูนมาด้วย
ครับ
อันนี้จูนอะไรมามั่งครับ
ก็จะเป็นจูนเดินหอบ
เดินหอบ
แล้วก็ Quick Shifter ครับผม
จูนเดินหอบกับ quickshift ด้วยนะครับผม อ่า quickshift นี่ของอะไรนะครับ
ของไทยากะครับผม
อ๋อเรามาดู quickshift ทายากะกันนะครับ ด้านไหนด้านไหน
ตอนนี้ครับตอนนี้
อ่าด้านนี้ด้านนี้ นี่ครับ ตาทายากะหายหมดแล้วนี่
ลอกแล้วฮะลอกแล้ว
ลอกลอกหมดแล้วนะครับ
ขับบ่อยขับบ่อย
โอ้คันนี้เต็มจริงนะครับ ทั้งจูนหอบทั้ง quickshift นะครับผม โอเค ข้อดีมีอะไรอีกบ้างครับเว็บ
ก็ มันตาเดียวมันก็เป็นเอกลักษณ์ของเขาเนาะ
ใช่ครับ ตาเดียวก็เป็นเอกลักษณ์นะ ไฟ แอล อี ดี ถูกไหม
ใช่ครับ แอล อี ดี ครับผม
อือหือ ข้อดีก็คือมีประหยัดน้ำมัน ขับขี่ง่าย เสียงหวานใช่ไหมครับ
ครับ
อันนี้ไม่หวาน อันนี้ไม่หวานครับ อันนี้ไม่หวาน
ไป
ครับผม อันนี้ไม่หวาน ครับครับ อันนี้ อันนี้ไม่หวานครับ อันนี้ไม่หวาน ครับผม ข้อดีมีอะไรอีกบ้างครับ
ก็ น่าจะมีแค่นี้ครับก็เฮ้ยเดี๋ยวได้ละ top speed ค่อนข้างดีครับ
Top speed ค่อนข้างดี มันก็ต้องดีอยู่แล้วปะวะ <laughs> โอเค ข้อดีก็มีตั้งแต่ขับง่าย ขี่ง่าย ประหยัดน้ำมัน
ครับ
แล้วก็เป็นรถผู้ดีตามสไตล์ Honda นะครับผม
ไม่ไม่ได้ไม่ได้ก้มมากครับไม่ได้ก้มมากเวลา
ส่วน ฮะ ไม่หมอบมากใช่ไหมครับ
ครับ
เป็นรถออกแนว sport touring นะครับ อือหือ พี่พี่ว่าก็หมอบอยู่นะครับ
แต่คือขับจริงไม่หมอบเลย
อ๋อ
ขับของยามาฮ่า อาร์ สิบห้า นี่ยังหมอบกว่านะ
อาร์ สิบห้า หมอบกว่าด้วย
ใช่อันนี้คือยังยังดีที่ว่ามัน
เป็น feel sport touring ออกเดินทางต่างจังหวัดสบายสบายนะครับ
ไม่ได้ หมอบมาก
เสียงสี่สูบด้วย ประหยัดน้ำมัน ถือว่าเป็นรถที่ดีเลยนะครับผม แล้วข้อเสียนะครับเว็บ
ข้อเสียก็ ก็ สำหรับผมก็ เออหนักนะแต่ว่าไม่ได้มากขนาดนั้นก็พอ
น้ำหนักประมาณ สองร้อยเก้า โลถูกไหมครับ
ใช่สองร้อยเก้าสองร้อยสิบประมาณนั้น
โอ้พี่พี่ว่าก็หนักในระดับหนึ่งแล้ว สองร้อยเก้า สองร้อยสิบ เวฟว่าเหมาะสำหรับมือใหม่ไหมครับ หกห้าศูนย์
เหมาะครับเหมาะใครที่จะเริ่มเล่นแนะนำมัน
ใคร
ไม่ได้แรงหวือหวาเกินแล้วก็ ยังไงอ่ะ ขี่สนุก อืมควบคุมรถง่าย
อ๋อ เหมาะสำหรับมือใหม่ที่สนใจที่จะมาเล่นคลาสกลางในระดับ ซี ซี ที่ หกร้อยห้าสิบ นะครับผม เป็นรถที่ตอบโจทย์สำหรับ user ใหม่นะครับผม
ใช่
ผู้เล่นใหม่สามารถขับขี่ได้ง่ายๆ สบายๆ แล้วข้อเสียมีอะไรอีกบ้างครับเนี่ย
ข้อเสียก็ เออ ไม่น่ามีนะ
ไม่น่ามี
ใช่ครับไม่น่ามี
นี่เรามาดูมุมข้างหลังกันนะครับ มุมข้างหลัง มุมมองนี่คือใหญ่มากเลยนะ โอ้โห โอเค เดี๋ยวเรามารีวิวของแต่งกันต่อเลย เดี๋ยวท้ายคลิปเรามาฟังเสียงท่อ กับเดินหอบพอๆกัน ของแต่งเริ่มจาก อ่า ท่อก่อนเลยครับ
ท่ออ่า อันนี้จะเป็น
ครับผม
Akrapovic ปลายสิบแปดนิ้วอะก็ slip-on ครับ
ตัวนี้ได้มาเท่าไหร่ครับเนี่ย
ตัวนี้เอ่อ จำไม่ค่อยได้ครับเพราะว่าไอ้มันติดรถมาเลย
อ๋อจำไม่ได้ติดรถมาเลย คันนี้ซื้อเป็นมือหนึ่งหรือมือสองนะครับ
มือสองครับ
มือสอง โอ้โห คุ้มนะครับ ท่อไทเท slip-on ราคาด้วย
ใช่
แล้วก็มีแต่งอะไรบ้างครับ ครอบถัง
ขอบถังแล้วก็ กันรอยถัง
ครอบถังกับกันรอย
ครับแล้วก็นี่
แล้วเดี๋ยวเรามาดูช่วงบน มา
ข้างบนจะเป็นชิว
อ่าเป็นชิว
ทรง เค ทู ครับผมแล้วก็
ชิวทรง เค ทูกับอุดกระจก
อุดกระจกของ เอช อาร์ ซี
โอ้โห สุดมาก โอ้ คาร์บอน
ใช่ คาร์บอน
บังโคลนหน้า เขาเรียกบังโคลนหน้าถูกไหม
ใช่บาโคน่าคาร์บอนครับผม
โอ้โห ทำมาเท่าไหร่ครับ
เอ่อทำมาตอนนี้ตัวนี้จะอยู่ประมาณไปพันกว่า
พันกว่า โอ้โห ก็แรงอยู่นะครับผม
อืม
ชุดปั๊มมีอะไรบ้างครับเนี่ย
ปั๊มเดิมหมดเลยครับผม
เดิมหมดเลย ช่วงบนเดิมหมดเลยใช่ไหมครับ
โอเคนะปั๊มเดิมก็โอเคละ
ปั๊มเดิมโอเคแล้ว
นี่
อ่า
อะไร
กันสะบัดของอะไรนะครับ
ของ T Racing ครับผม
ที Racing ตัวนี้ทำมาเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้น่าจะประมาณ เจ็ดพันกว่า
เจ็ดพันกว่าๆพร้อมขาจับใช่ไหมครับ
พร้อมขาจับครับ
โอ้โห เอ้ย นี่นี่นี่ที่ขาดไม่ได้ครับ กุญแจ พวงกุญแจของช่อง Man Racing เพิ่มมาห้าตัวนะครับผม ขี่ขี่ไปแรงแน่นอน รับประกันขาย หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาทต่อพวง โอเค ตัดต่อ อ่ะ ต่อมา quickshift ของไทยากะนี่โดนมาเท่าไหร่นะครับ
โอ้โดนมาก็ประมาณ หกพันกว่า
หกพัน โอ้โห เข้าเกียร์เนียนเลยใช่ไหม
เนียนเนียนครับ
เนียนมาก
ช่วงสี่พันห้าพันรอบเนี่ยเนียนเลย
สี่พันห้าพันรอบเนียนเลย ยิงทุกดอกใช่ไหมครับ สับระเบิด
ยิง ครับยิง ขนาดขับตามพี่แมนมาสับปัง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 
ปังปังปัง จบแล้วกูไม่ได้ยิน <laughs> อ่า
<laughs>
แล้วก็เป็นพวกน็อตแต่งสีทอง สีแดงน้ำเงินทั่วไปนะครับผม แล้วก็เป็นไฟเลี้ยวแต่งนะครับ อันนี้
ใช่
โอ้ สวยมาก จำราคาของแต่งพอได้ไหมครับ
ก็ประมาณตอนนี้ก็ อะไรวะ
รวมทั้งคันมาเลยก็ได้ครับ
ทั้งคันก็ประมาณเท่าไหร่นะหมื่นสองหมื่นสองหมื่นประมาณนั้นแหละครับ
พี่ว่ามันก็เกินหมื่นอยู่นะ แอบแม่แต่งไหมเนี่ย หรือแอบพ่อแต่งเอาแน่ๆ
เฮ้ยใจเย็น
เปิดเผยมาเปิดเผยมา
ก็ประมาณนี่แหละเกือบเกือบห้าหมื่นนะครับ
เกือบเกือบห้าหมื่นอ๋อ หมื่นสองหมื่น
จุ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 
โอเคโอเคโอเค เดี๋ยวจะตัดเดี๋ยวตัดห้าหมื่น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 
เดี๋ยวโดนตีตาย เดี๋ยวโดนตีตาย
อ๋อ เดี๋ยวโดนตีตาย แล้วก็เป็นกาดหม้อน้ำนะครับผม
ใช่
นี่นะครับ โอ้โห ครบเครื่องมาก
ผม แต่รถไม่ได้ล้างครับ
แต่รถไม่ได้ล้างนะครับผม ไม่เป็นไรครับ มา เรามาฟังเสียงท่อเพราะๆกันดีกว่า
ตัดเลยเนาะ
ครับผม ไม่ไม่ต้องเบิ้ลอะไรมาก รอบตัดไปเลยอย่างนี้ มาเดี๋ยวเรามาฟังเสียงรอบเดินเบากันนะครับผม เดินหอบด้วย เสียงเดินหอบเป็นไงครับผม แล้วก็ตอนนี้เป็นเสียงรอบเดินเบาของ หกห้าศูนย์ เอฟ นะครับผม เสียงหวานๆเจี๊ยบๆเลย เบิ้ลให้พี่ฟังหน่อยครับผม โอเค โอ้ตดด้วยนะครับ สำหรับผมว่าเสียงมันนุ่มๆแน่นๆนะครับผมสำหรับ ท่อปลายยาวเนาะ สิบแปดนิ้วใช่ไหมครับ สิบแปดนิ้วอ้วน เสียงโอเคมากเลยครับ โอเคครับ เดี๋ยวหลวงพ่อด่า โอเค เป็นไงครับทุกคน ชอบเสียง หกห้าศูนย์ เอฟ กันไหมครับผม โอ้โห เป็นรถที่เสียงเพราะมากๆ แล้วก็ตอบโจทย์สำหรับ user ใหม่แน่นอนครับผม ผมรับประกันให้ได้ แล้วก็เป็นรถที่ขับขี่ง่ายในระดับหนึ่ง เพราะว่าผมก็เคยลองขับขี่มาแล้วผมติดใจแล้วอยากจะขายทิ้งแต่ก็ขายไม่ออกครับผม เป็นไงบ้างครับ โอเค มีอะไรให้รีวิวอีกไหม
ไม่มีแล้วครับ
ไม่มีแล้วนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเรามาหาน้องเวฟกัน
หกห้าศูนย์อาร์
ใช่ครับ หกห้าศูนย์ อาร์ ก็หมดแล้วครับสิ่งที่รีวิว ก็เป็นรถที่ใช้งานได้ดีมากๆ แล้วก็เป็นรถที่เสียงเพราะเสียงหวานเหมาะสำหรับผู้เล่นใหม่ในคลาสที่อยากมาเล่นต่อใน หกร้อยห้าสิบ นะครับผม ไม่กระโดดเกินไป แล้วก็เป็นรถที่แรงนะครับผม แต่ไม่ได้แรงหวือหวาอะไรมาก แต่ top speed ก็เกือบ สองร้อยหกสิบ นะครับ คันนี้ที่เห็นไปจูนๆกันมา ก็ ก็อย่าว่าไม่แรงหวือหวานะก็แรงเลยนะ แรงแรงเหี้ยๆครับผมพูดตรงๆ ครับผม ก็สำหรับวันนี้ไม่มีอะไรมาก ถ้าหากว่าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้ด้วย ส่วนน้องเวฟก็โสดนะครับผม
อืมมีแล้วมีแล้ว
เอามีแล้วมีแล้วโทษโทษโทษตัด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 โอเค ครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วย สวัสดีครับ สวัสดีครับน้องเวฟ สวัสดีครับ มับ